โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิป unbox ตัว KMBox นะครับ ที่ผมได้สั่งมาเนาะ แล้วมันเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็สั่งมาจากจีนนะ ก็จะเห็นว่ากล่องเนี่ยมันมีภาษาจีนอยู่ด้วยเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองแกะดูแล้วก็ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้ยังไงนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มารีวิว unbox กันก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคัตเตอร์มากรีดเลยแล้วกันเนาะ มุมไหนดี มุมนี้ดีกว่า ชึบ ไปเลย อ่ะ โอเค เปิดออกมาดูซิข้างในเป็นยังไง โอเค มีตัวกันกระแทกอย่างดีนะครับ อ่ะฮะ อันนี้คือด้านด้านตูดมันเนาะ ด้านท้ายกล่องนะครับ เขาก็ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เอ่อ มีโน้ตภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับ อ่า ผมอาจจะมองไม่ค่อยถนัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมหามุมกรีดก่อนนะ อาจจะกรีด อันนี้มีสายไฟ ผมกรีดมุมนี้แล้วกันเนาะ โอเค อ๋อ กันกระแทกมาอย่างดีนะ กลัว กลัวกรีดไปโดนสายไฟนี่แหละ เพราะว่าเขาจะแถมสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยมั้ง ผมจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วกล้องก็ยังเห็นเนาะ เดี๋ยวกรีดมุมนี้อีกมุม โอเค อืม ห่อหลายชั้น แกะยากนิดนึงนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมรู้สึกปวดแขนด้วย ก็ อาจจะ แกะลำบากนิดนึงนะ อือฮึ โอเค เห็นตัวอุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้ก็แค่ตัวกันกระแทกธรรมดาเนาะ ส่วนนี้คืออุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี เอ่อสาย ยู เอส บี นะครับ Type A นะครับ Type A to Type A เนาะ อ่ะ น่าจะเอาไว้เชื่อมระหว่างตัว คอมพิวเตอร์กับตัว KMBox ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมแกะในถุงออกมาก่อน ในถุงก็จะมีอยู่แค่นี้ ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ มีสองเส้นนะ ยู เอส บี มีสองเส้นนะครับ แล้วก็ ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ อืม อ่า ตัวเนี้ยเนี่ยผม ซื้อตัวที่เป็นรุ่นเน็ตมาครับคือในเว็บอะของเขาอะมันจะมี รุ่นที่เป็นเอ่อ NVIDIA ด้วยนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้เอามาเนาะเพราะว่า เอ่อผมดูจากสเปคแล้วเอ่อตัว NVIDIA อ่ะเขาจะ capture ตัว เอ่อหน้าจอได้ด้วยเนาะแต่ว่ามันได้จอ เอ่อแค่ Full เอช ดี อ่ะผมก็เลยไม่เอามานะครับเพราะว่าจอผมมัน สอง เค เพราะว่าถ้าเกิดเอามามันก็อาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีกระตุกเนาะ อันนี้เขามีตัวกระแทกด้านในด้วยนะ ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องแกะออกยังไง เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ สี่จุดนะครับก็น่าจะเอาจาก เครื่องเอ่อ อะไรนะจากอีกเครื่องหนึ่งมาเสียบนะครับเข้าเครื่องเข้าตัว kmbox แล้วก็จาก kmbox ไปที่เครื่องที่เล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่ เอ่อเว็บไซต์หน่อยแล้วกันนะว่า เขาเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเอาคีย์บอร์ดมาแป๊บนึง อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเปิดเว็บไซต์นิดนึงนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เว็บไซต์ของเขาเนาะก็ เอ่อตัวนี้นะครับเป็นตัวล่าสุดเนาะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะตัวล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ คือเขา บอกว่าเอ่อมันคือตัว Net Version นั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือตัว Video Capture Card นะครับ แล้วก็ Keyboard and Mouse Convert นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มัน เอ่อแตกต่างกันอะไรยังไงกับไอ้ตัวนี้นะแต่หลักๆก็คือตัว Video Capture แหละนะครับ เอ่อตัวที่เราซื้อมาก็คือตัวนี้เนาะซึ่งมัน Connect กันผ่าน ไอ พี เนาะเท่าที่ผมเข้าใจนะแต่ว่า ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ ยังไม่รู้มากนะเพราะว่า ต้องลองเล่นดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ document ของเขาว่ามันเป็นยังไงนะ เอ่อ มันน่าจะเขียนบอกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเขาเขียนบอกนะครับแต่ว่า มันเป็นภาษาจีน นะครับอันนี้อันนี้ตัว Google มันแปลภาษามาให้นะ อ่าตรงเนี้ยผมอาจจะต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาส่องดูนะครับว่าเอไอไอพอร์ตหนึ่งสองสามเนี่ยเอออ๋อ มันคืออะไร ครับไม่แน่ใจว่ามันเขียนบอกด้านล่างหรือเปล่า อ่ะอันนี้ก็มี document ตามนี้นะครับ ก็ ต้องไปลองเล่นดูนะ ประมาณนี้อันนี้เป็นตัวกล่อง KMBox ก็ดูดีนะ ส่วนใช้งานได้หรือเปล่า หรือ เอ่อใช้งานได้ดียังไง เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.